สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาต้มหนังหมู คุณยายจะทำแคบหมูค่ะวันนี้ อันนี้เอาออกจากช่องแข็งนะคะ อืม นี่ค่ะ หนังหมู คุณยายต้มสุกแล้ว แต่ต้ม ต้มจนลืมเมื่อกี้ มัวแต่คุยโทรศัพท์ โอ้ย สุกเกิน อืม สุกเกิน หั่นเล็กๆก่อน เป็นชิ้น อืมคุยโทรศัพท์ลืม ประมาณนี้ อันนี้หนังหมูคุณยายซื้อมาจากห้างค่ะ เขาปาดเอามันออกหมด แบบไม่เหลือมันไว้เลย เกลือหนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนครึ่ง คลุกเกลือเรียบร้อยหนึ่งช้อนชาครึ่ง แล้วก็เราเอาไปตากแดด แดดเงี้ยสวยๆวันนี้แดดสวยมากเลย แดดแรง เอาไปตากข้างนอก ตากสักสองวันก็ได้ละ หนังหมูทอดรอบแรกค่ะ อุ้ยกระเด็น อุ้ยกระเด็น โอ้โอ้รอบสองคุณยายใส่น้ำมันพืชนะคะ จะได้พองสวยสะอาด ไม่เป็นไข เกือบหมดเนี่ยสองลิตร แล้วเราก็ปล่อยให้น้ำมันร้อนจัดแล้วค่อยมาเอาแคบหมูลงรอบสอง เมื่อวานคุณยายเคี่ยวให้น้ำมันออก ให้มันพองเล็กๆ ไม่ต้องพองใหญ่ เพราะว่าเราจะทอดรอบสองอีก ก็เลยเนี่ยได้ได้เยอะอยู่นะ เนี่ย ต้องมาทอดข้างนอกค่ะทุกคน เพราะว่ามันกลิ่นมันแรง น้ำมันก็กระเด็น ต้องเอามาวางแล้วก็ ทั้งกระดาษลังกระดาษลังอะไรเราก็เอามาปูมากั้น ไม่ให้มันกระเด็นติดฝาผนัง ป๊าดใส่เยอะ ใส่ลงไปเยอะไป เต็มกระทะ มันพองไวมากเลยเนี่ย อันนี้นี่แหละที่คุณยายเคี่ยวเมื่อวาน เห็นไหมพอ มันแห้งดีแล้วมันก็พองสวยมากเลย เต็ม เต็มกระทะ เออ นี่ลองใส่น้อยๆสักครึ่งหนึ่งก่อน อันนี้คุณยายเจียว เอาน้ำมันนะคะเนี่ยมันที่คุณยาย ตัก ปาดออกจากหนังหมู มาทำแคบหมูเนี่ยได้มัน เยอะมากเลยเนี่ย คุณยายก็จะมาเจียวเอา น้ำมันไว้ เผื่ออยากกินน้ำมันหมูสดๆก็เอามา ทำอาหารได้หรือว่าเอามาทอดหนังหมู แต่ว่าคุณยายทอดหนังหมูกับ น้ำมันพืชนะเพราะว่ามันจะพอง สวยไม่รู้สิคุณยายชอบมันไม่แบบมันไม่เป็นไข่ด้วยเลยอืม ทำให้ลูกหลานกินก็ จะทอด น้ำมันพืช นี่ค่ะใกล้จะได้ละ น้ำมันออกเยอะแล้วเนี่ย น้ำมันหมูล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวได้ กากหมูไว้ทำน้ำพริกกากหมูด้วย หรือโรยเกลือกินเล่นก็ได้ อร่อยกรอบๆ หมูคุณยายทำได้เยอะมากเลยวันนี้ทำสองวัน นั่งปวดเอว ทำทั้งวันเมื่อวาน เมื่อวานทอดไอ้รอบแรก ปะไข่ วันนี้ทอดรอบสองบาดเป็นแหง
น้ำมัน
ปวดเอวก็ปวด ฮะ
เดี๋ยวน้ำมันก็ได้น้ำมัน
น้ำมันไอ้น้ำมันพืช โอ้ยกี่ทอดน้ำมันพืชเจียวเจียวน้ำมันไอ้ ออกจากน้ำมันหมู เจียวเจียวไอ้ ไอ้ขี้เห่า กากหมูน่ะ ไอ้มันมันเห็นเนาะ กากหมูพอเจียวเสร็จ
แล้วจะ พองๆรอบนี้จะ
เวียพองเกินนี่เวียไม่มี เวียไม่มีน้ำมันน่ะ แน็ก พอยังเจียวเสร็จแล้วยังเอามาทอดรอบแรก มันก็อย่าให้พองมากพอรอบสองก็พรึกไม่ดักกระทะ แบบน้ำมันใน ใส่น้ำมันพืช แบบน้ำมันพืชสวย เปิดแกลลอนใหม่อย่างเงี้ยนะ โอ้โหเวีย ละออครั้ง
แล้วอันนี้จะเสียค่าส่งเท่าไหร่
ไม่รู้แล้วยี่สิบบาทยี่สิบดอลแน่แหละค่าส่งไง
ทำฟรีส่งฟรี
กล่องไอ้กล่องหนึ่งจะใส่สองแพ็คจะใส่ไปสักสองแพ็ค คนไหนครอบครัวใหญ่ก็ใส่สามแพ็ค อันนี้ได้แล้วแพ็คหนึ่งนี่
เฮเตอร์หลับเฮ้ย
มาฮอย
น้ำไปช่วยเมย์แอร์พอร์ตวันที่ยี่สิบ
อ่าแฮสอ อืม เกก็ทาปรับแม่ที่ทาจันทราเธอต้องดูวันด้วยนะ คุณยายทำด้วยคุยด้วยคุยกับลูกสาวจ้า ไอ เฮเซอร์กิทาเธอต้องบอกฉันก่อนล่วงหน้านะเดี๋ยวไม่งั้นเวีย ฉันก็ จะไปนิวเพลมดอีกกิทาก็เลย บอกไว้ล่วงหน้า อืม นั่นแหละ เกก็ให้ส่ง อ่า ใส่ ticket โอยที่มือว่ากลับแต่ว่ากิทาถ้า ถ้าช่วงเช้ากีไปส่งได้ช่วงเช้าถึงเที่ยงน่ะแต่แม่กลับกลับบินบ่ายโมงไหมเลย
ยังไงบ่ายโมงยังห้าแม่มาถึงนี่บ่ายโมงสี่สิบห้า
โอ้เออเออถูกต้องจ้ะแฮเซอร์กิทาถ้าช่วงเช้าถึงเที่ยงอ่ะได้กิทาเจ
เช็คตั๋วทำไมเด้อ
อืม
นางเช็คก็มาซ่อนอะไรแต่แม่เช็คอีกรอบนึงว่า
แม่แม่แม่ส่งปรับแฮเซอร์เหรอ
มาถึงนี่บ่ายโมงสี่สิบห้า
อืมอืม ได้ถุงใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนี่ อันนี้ไม่ได้ทำขายหรอกทำให้ครอบครัว ญาติพี่น้อง <laughs> ให้ลูกหลานคริสต์มาสไม่มีอะไรให้ นี่เด้อเป็นแคบหมูให้ <laughs> เป็น คริสต์มาส
นางจองหกเครนหกนมโรยน้ำยากะทิ
อุ้ยรอเด้อวิรอแซม
นางโทรโทรมีขวัญนางขวัญทำงานไหมพรุ่งนี้
โอ้ย
ตอนเช้า ถามทำไมนางคะโอ้ยกำลังคิดอยู่ว่าจะชวนมาทำขนมจีน
แม่
กินก๋วยเตี๋ยว
บอกบอก
กินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านไป
ไม่ไม่บอกขวัญเด้อถ้าแม่ฉันจะเอาหนังหมูแคบหมูมาให้กินนี่ ทำก๋วยเตี๋ยว หรือขนมจีน
อืม เลยตัดสินใจก็งั้นไปกินขนมเออไปกินก๋วยเตี๋ยว นี้
ฮะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเอก
แมน
มันไม่คงกว่าทุเรียนมีร้านไทยนะ
โอ้
อยู่อาเริ่มซื้อกินก็ คนกว่า
ขโมยเพลงน้ำแม่ตัวตรอเด้อ ไอ้ร้านจีนที่ขายพวกขนมปังโปะพวกขนมปังไส้นู่นนี่นั่นนะก็ยืมโทรกันเนาะใน YouTube แม่เพื่อบัตรไปเลยบานทายสั่ง โอ้ทายเฮ้ย
จะพาไป
ฮะ
น้ำนมทุเรียนทำไมร้านที่เตาตอนนั้นยังไม่อร่อยเท่าร้านใหม่
อุ้ยที่ยังนั่งข้างนอกดื่มกาแฟแล้วซื้อขนมปังน่ะ
เดี๋ยวมานั่งข้างนอกนะ
อ๋อยังนั่งดื่มกาแฟ
โอ้เดี๋ยวทาพาไปร้านใหม่ร้านเกรดอาซีนาร้านนี้นะ
ร้าน
รองความอร่อย
ขนมปังไอ้หลายไส้น่ะของจีน
ของคือมีหมด
แหน
ร้านนี้เป็นร้านของถ้าไม่เกาหลีก็ญี่ปุ่นนะ แต่ของคืออร่อย
อ๋อ อืม
นางคืออีเจ๊งเหรอถ้าคริสต์มาสนี่นางเธออะไรทำอะไรกิน
ว่า แม่เธอน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อยตัวหกเจ้านาเล็กไหมนาเล็กค่ะอุ้ยพี่
งั้น
วันเสาร์ทำให้หน่อยนะกิตาอ่าวันที่วันที่สิบหกกิตาวันที่สิบหกทำให้หน่อยเด้อ ถ้าเธอเอย จะเลี้ยงน้องไหม แต่จะทำพวก ซีฟู้ดให้น้องไหมกินก็เลยให้พี่อะทำ
ไม่มีเรื่อง
ซีฟู้ดแม่จดทมทม ขอโทษนะคะทุกคนคุณยายพูดสองภาษา <laughs> สนทนากับลูกภาษาเขมรจ้าเขมรอีสานใต้ ภาษาพื้นบ้าน ลูกเต้าโตไปจะพูดไม่เป็นแล้วเด้อ เด็กรุ่นหลังนี่พูดไม่เป็นเลย น้องเพลงน้องเยมก็ น้องเพลงโอ้โห
แคบหมู เมนังหิ้วมาหรือจะส่งมา
จะส่ง หิ้วไม่ไหวแล้วมันเต็มกระเป๋าเนาะ ส่งเอา ทั้ง ไอ้แมแมคคาเดเมียก็เท่าไหร่แล้วเป็นกิโลแล้ว ส่งเอาส่งเอา
ไม่ต้องไม่ต้องทิ้งโมเตเดอร์ของขวัญคริสต์มาส Off please. อันตีนะมากูดไนท์คุณยายแล้ว bedtime.
มาแล้วมา good night คุณยายก่อนเด็กๆนี่คุณยายได้อะไรนี่ หนังหมูดูสิอุ้ยเยอะแยะเลย
คุณยาย spending
ดูสิอู้
too much.
good night รีเบคก้าอยากกินไหมคะ อุ้ยเนี่ยดูสิ
อาทิตย์หน้า good night.
ไหนอาซิน่า good night แล้วยัง
Good night.
ดูสิอุ้ยนี่
คุณยาย sending เหมือนกัน
ได้กี่ bag เดี๋ยวคุณยายนับก่อนนะ เอารีเบคก้านับพร้อมคุณยาย
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองนี่คือเท่าไหร่คะสิบสอง
สิบสอง how many สิบสอง
How much or how many เอาสิบสอง สิบสองนี่เท่าไหร่
Twelve.
โอ้ เก่งมากเลย twelve ถูกต้อง
ลูกค้าเก่งจัง
ถูกต้อง twelve อื
Alright,
ม
good night แล้วแหละ
Good night ค่ะ ค่ะ
See you.
สวัสดีค่ะ
Bye bye.
Bye bye see you soon. How many days to go? เดี๋ยวคุณยายได้ไปหา คุณยายบินไปหา How many days to go?
Two weeks. Two weeks.
Two weeks.
Almost two weeks.
อืม
Okay. Good night. Bye bye.
Bye bye. นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้ว ได้สิบสองถุงค่ะ วันนี้ถุงใหญ่ๆ พรุ่งนี้คุณยายก็จะจัดการส่ง ไปไปรษณีย์ส่งแต่เช้า ให้ลูกหลานกิน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าจ้า วันนี้สวัสดีค่ะ